สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เช้าเช้าวันอาทิตย์อย่างนี้ครับต้องพบกับรายการนี้ครับกินเที่ยว อะราว เดอะ เวิลด์ ครับผมแน่นอนครับต้องเจอผมครับเฮียซ้งจากภัตตาคารเล่งหงพระรามสองสุขุมวิทหกสิบสองแล้วก็พันนกตัดใหม่เล่งหง original ในประเทศไทยมีเพียงสามสาขาเท่านั้นไม่มีสาขาอื่นที่ไหนนะครับ
และผมนิกเล่งหงครับ
ขอเชิญชวนครับมาร่วมฉลองหกสิบสามปีกับภัตตาคารเล่งหงทั้งสามสาขาครับตอนนี้เราจัดชุด Happy Family Set ครับจัดเต็มกับเมนูอาหารเจ็ดอย่างนะครับในราคาเพียง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับเป็ดปักกิ่งครับเหลือเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นพระกระโดดกำแพงครับเหลือเพียง สี่ร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นเล่งหงซาลาเปานะครับความอร่อยระดับภัตตาคารเสิร์ฟความอร่อยถึงแปดไส้ด้วยกันครับและเมนูใหม่ยอดฮิตตอนนี้เมนูตัวท็อปเปาจี่เล่งหงกุ้ยช่ายเปื่อยสี่สีสี่ไส้ความอร่อยระดับภัตตาคารนะครับเสิร์ฟกันอยู่ที่บูธของเล่งหงซาลาเปาทั้งสี่สาขานะครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ภัตตาคารเล่งหงทั้งสามสาขาสำหรับใครที่มีงานเลี้ยงนะครับงานอีเวนต์หรืองานขาวดำครับอยากจะสั่ง snack box ของเล่งหงซาลาเปาไปใช้ในงานของคุณสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ
โปรโมชั่นครับจากร้านอาหารญี่ปุ่นเล่งหง ริวโฮพระรามสองนะครับตอนนี้ครบรอบ ห้า ปีแล้วครับกับบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่น All You Can Eat นั่นเองครับมีทั้งซูชิซาชิมิแซลมอนปลาไหลเนื้อวากิวมีเมนูให้เลือกกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ เมนูเลยนะครับทานได้แบบไม่อั้นครับจากราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเหลือเพียงท่านละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองครับและตอนนี้มีโปรโมชั่น on top อีกด้วยถ้ามาสองท่านขึ้นไปฮะลดเพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาทจะเหลือเพียง แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อท่านนั่นเองครับใช้ได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกแปด นี้นะครับ
ทริปกินเที่ยว อะราว เดอะ เวิลด์ ครับเรายังคงพาแฟนคลับของเราครับไปท่องเที่ยวแบบเจาะลึกกินอร่อยนอนสบายสบายสไตล์พ่อลูกเล่งหงเราจัดเกือบทุกเดือนนะครับผมพาแฟนคลับของเราไปมีความสุขไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันนะครับใครสนใจนะครับสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็ add ไลน์ขอโปรแกรมเดือนต่อๆไปเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันนะครับหรือจะโทรไปที่บริษัททัวร์เลยก็ได้นะครับ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ห้า เก้า สี่ หก เก้า เก้า ติดต่อคุณ เอ ได้เลยนะครับ
ผลิตภัณฑ์ขิงผงตราบ้านสมุนไพรครับตอนนี้เนี่ยมีจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาแล้วนะครับสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอดครับ แอดเพอเบอร์เฮานะครับ
นอกจากนั้นครับบ้านสมุนไพรยังมีขิงผงสูตร original และขิงผง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สูตรไม่มีน้ำตาลผลิตภัณฑ์ชาสมุนไพรใบหม่อนนะครับมีทั้งแบบซองแช่และแบบ refill ครับเครื่องดื่มชาสมุนไพรดอกคำฝอยสูตรเพิ่มความหอมหาซื้อได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตแผนกชากาแฟทั่วประเทศไทยสั่งซื้อทาง ไลน์ แอดก็ได้นะครับ Shopee Lazada TikTok ก็สั่งซื้อได้นะครับ
ไปพบกันเลยครับกับช่วงร้านนี้ต้องชิมไม่งั้นเฮียซ้ง
ตีตาย
ช่วงร้านนี้ต้องชิมไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย
เฮียซ้งตีตายวันนี้พ่อลูกล่องเหงนะผม
ตีตา ย เล่งหงครับป้า
จะพาท่านผู้ชมครับตามเรามาหาร้านอร่อยเช่นเคยนะครับ
ใช่แล้ว
ทุกสัปดาห์เราจะแนะนำร้านอร่อยที่เราไปชิมมาแล้วอยากจะบอกต่อให้ทุกคนรู้ว่าต้องตามมาร้านนี้เพราะว่าอร่อยมากๆเลยคนที่พาผมมาร้านนี้คือคนนี้คนนี้คนนี้
ใช่คือผมเองครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยนิกพามาในย่านสาทรนั่นเองร้านนี้มีชื่อว่า
<laughs>
Shabu and Co อยู่ในซอยสาทรสิบสองนั่นเองหรือสีลมซอยเก้านั่นเองหรือว่าอยากจะเดินทางโดย บี ที เอส เนี่ยก็ลงที่ บี ที เอส เซนหลุยทางออกหนึ่งนะครับร้านเนี่ยเปิดทุกวันตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึง ห้าทุ่มและร้านแห่งนี้ครับเกิดจากความหลงไหลในวัฒนธรรมญี่ปุ่นของเจ้าของร้านและความชื่นชอบในเนื้อวากิววัตถุดิบชั้นเลิศครับอย่าง เอ ไฟว์ วากิวจากเมืองซากะและคาโกชิมะที่สำคัญไปมากกว่านั้นป้ามีโปรโมชั่นให้แฟนคลับไหม
ครับ อันนี้มันของแน่นอนที่แฟนคลับเรารออยู่แล้วเออถ้าวันนี้นะครับมาที่ร้านเขาแล้วบอกว่าชมรายการกินเที่ยว
เออ
อะราว เดอะ เวิลด์มา
อืมครับ
เขาจัดส่วนลดให้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ทั้งบิล
โอ้โห
และก็ยังรับฟรีม็อกเทลนะครับเลือกรสได้อีกด้วยนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปหนึ่งเดือนครับผม
วันนี้ซุปมีสองอย่างของด้านปลาเนี่ยเรียกว่าซุปทงคตสึนะ
ครับผม
แล้วก็ด้านของนิกครับซุปมาล่า
มาล่า
นี่ความเผ็ดระดับสามสามารถเลือกความเผ็ดได้ด้วยนะจ๊ะ
โอ้โห
ไปพบกับเซตแรกในวันนี้เลยครับป้าเซต striploin นั่นเองนี่
นี่
เนื้อส่วนสันนอกป้าอยู่บริเวณหลังของวัวนั่นเองนะมีความนุ่มปานกลางถึงมาก
ดูอย่างนี้ฮะท่านผู้ชมครับแล้วก็มาลวกอย่างนี้เลยนะครับ
โอ้ยไม่ไม่ไม่ต้องนานเลยนะ
มีน้ำจิ้มให้เราเลือกได้สองแบบ
ใช่ครับ
อันนี้คือพอนสึ
พอนสึครับแล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่งเป็นซอสงาครับ
นี่ นี่ครับผมขอพอนสึเลย
ได้เลย
นี่ฮะ
โห ดูสิครับ
ไปเจอร้านนี้มาได้ไง
นี่คือ
มันอยู่ใจกลางเมืองเลย
บอกเลยว่าดีมาก
อืม
อือหือ โหปลาเนื้อเขาดีมาก
ผมบอกแล้วว่า เขาเป็นพรีเมียมอ่ะ
น้ำซุปหม่าล่าเขาเนี่ยก็ไม่ได้เผ็ดร้อนจนเกินไปปะทานคู่กับตัว striploin ของเขาเนี่ย บอกได้เลยว่าโคตรดีบอกเลยนะว่าหนึ่งเซตเนี้ยราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง
ครับผมโอ้ราคาเท่านี้เอง
ในเซตเนี่ย ใช่ที่สำคัญมากกว่านั้นป้าหนึ่งเซตได้ของหวานอีก
โอ้โห
เป็นไงเขาเรียกว่าจัดเต็มสุดๆเลยล่ะครับผมเดี๋ยวต่อไปเซตต่อไปดีกว่าเซตต่อไปเนี่ยมีชื่อว่าโคจิบูตะนั่นเองฮะเป็นหมูที่มีคุณภาพสูงที่เลี้ยงด้วยกรรมวิธีแบบญี่ปุ่นครับ
นี่โคจิบูตะผมมาแล้ว มันฟินอ่ะท่านผู้ชมครับ
ใช่ไหมเขาบอกว่าเอาลายอยู่เนี่ยใส่เข้าไปในซอสงาก็ได้
อืม
นิกเลยอยากรู้ว่าจะฟินแค่ไหน โคตรชอบ มาต่อที่เมนูที่ สาม ครับ Premium Australian Black Angus Striploin นั่นเองนะครับ คือเนื้อสันนอกนั่นเองนะครับ จากวัวพันธุ์ Black Angus ครับ ของออสเตรเลียนั่นเอง วัวเหล่านี้ครับมักจะถูกเลี้ยงด้วยธัญพืช หรือเรียกว่า grain-fed นั่นเองนะครับ ตัวเนื้อเนี่ยจะมีความชุ่มฉ่ำครับ และรสชาติเนี่ยก็จะเข้มข้นสุดๆไปเลยนะครับผม
แจ่มไหม
โคตรดี
ท่านผู้ชมครับเราอร่อยกันมาสามเมนูนะเดี๋ยวก่อนจะไปพักโฆษณานะครับเฮียขอฝากไว้เลยครับทริปทัวร์ของเราครับยังจัดทริปกันแบบนี้ทุกเดือนนะครับพาแฟนคลับของเราไปท่องเที่ยวมีความสุขที่ต่างประเทศเลยนะครับใครสนใจสามารถสแกน
ครับ ใช่ครับ
คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้แล้วก็ add ไลน์ขอโปรแกรมเดือนต่อๆไปเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันนะครับหรือโทรไปที่บริษัททัวร์เลยก็ได้นะครับ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ห้า เก้า สี่ หก เก้า เก้า คุยกับคุณเอได้เลยครับผม
ครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับกลับมาในเบรกหน้ามาตามหากันครับว่าถ้ามาที่ร้านแห่งนี้เมนูไหนเป็นเมนูเฮียซ้ง
ตีตาย กลับมาอร่อยต่อครับกับช่วงเฮียซ้งตีตายครับวันนี้พ่อลูกเล่งหงแนะนำหนึ่งร้านอร่อยมากๆเลยนะครับ
ตีตายครับ ใช่แล้วปะ
ใครที่ได้ชมวันนี้เนี่ยถือว่าโชคดีมากเลยเพราะว่าร้านที่เราแนะนำเนี่ยเป็นร้านชาบูระดับพรีเมียมตั้งอยู่ใจกลางเมืองเลยนะครับ
ใช่ครับ
ชื่อว่าร้าน Shabu แอนด์ โคนะครับสาทรซอยสิบสองหรือจะเข้าทางสีลมก็ได้เข้าทางซอยสีลมซอยเก้านะครับร้านเขาตั้งอยู่ตรงข้ามคอนโดเดอะแอดเดสนะครับนั่ง บี ที เอส มาก็ได้ลงสถานีเซนหลุยนะครับทางออกที่หนึ่งเดินลงมาเจอร้านเขาเลยร้านก็เปิดทุกวันครับ สิบเอ็ดโมงถึงห้าทุ่มครับนี้และตอนนี้ครับเราอยู่กับคุณโยนะครับคุณสมเกียรติอินสาหร่ายผู้จัดการร้าน Shabu แอนด์ โคครับผมสวัสดีครับคุณโย
สวัสดีครับพี่โยสวัสดีครับ
เมื่อสักครู่นี้เราชิมกันไปสามเมนูผมบอกเลยว่าร้านคุณนี่ผมจะกลับมาอีกทุกอาทิตย์เลย
เออ
ยินดีเลยครับได้เลย ใช่
ถามพี่โยหน่อยว่าร้านนี้เปิดมานานยังครับ
ประมาณหนึ่งปีครับผม
หนึ่งป
หนึ่งปีพูดตามตรงนะคนที่มาทานร้านอย่างนี้เนี่ยต้องเป็นคนที่ชอบสไตล์ชาบูพรีเมียม
ี
ใช่เลยครับผม
นะครับและราคาอย่างเงี้ยเรียกว่าสัมผัสได้ด้วยใครชอบทานเนื้อก็สามารถทานได้
ถูกต้องครับ
ใช่
ใครชอบทานหมูก็ราคาย่อมเยาลงไปอีกด้วย
ถูกต้อง
แล้วตอนนี้อยู่ข้างหน้าผมแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเป็นสามเมนูที่มาแล้วต้องสั่งไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย
ตีตายเออ
มีอะไรบ้างครับ
อันแรกเลยนะครับผมจะเป็นเนื้อส่วน เอ ไฟว์ ชักโลครับ
นี่ฮะ
อ่าเอไฟ
เอไฟ คาโกชิมะชักโล
เนื้อตัวนี้จะเป็นเนื้อส่วนสันไหล่นะครับก็จะมีความนุ่มกระปานกลางแล้วก็มีความเข้มข้นของเนื้อสูงครับ
ดูสิครับว่าชิ้นเนื้อของคุณใหญ่โตขนาดไหน
ความนุ่มกับความอร่อยนี่สุดยอดมากและสุดท้ายก็คือกลิ่น
กลิ่นนี่คืออร่อยมากเลย
กลิ่น กินกับหมาล่านะวันนี้เรายังรู้สึกว่าตัวกลิ่นเนื้อมันดีมาก
อืม
มันไม่ได้กบตัวหมาล่าและหมาล่าไม่ได้กบเนื้อเกินทุกอย่างมัน perfect มากครับ
จานต่อไปครับ
จานถัดมานะครับจะเป็น เอ ไฟว์ ซากะ ribeye ครับผม
อ่า
ribeye จะเป็นส่วนที่ติดกับซี่โครงของวัวครับแล้วก็จะมีความนุ่มค่อนข้างสูงละลายในปากเลย
อืม อ๋อ
นี่คือความ special ของเนื้อที่เราได้ทานกันในวันนี้นะครับ
ครับผม เนื้อจะมีความนุ่มแล้วก็จุยซี่มากใส่เข้าไปปุ๊บรู้สึกเลยว่ามันค่อยๆละลาย
อืมไอ้นี่ไม่ต้องใช้แรงเคี้ยวเยอะเอาลิ้นดุนๆหน่อยก็ได้แล้วเนี่ย
เออ แล้วสุดท้ายแล้วครับอันนี้เนื้ออันนี้เป็นเนื้ออะไรครับ
เป็นเนื้อ เอ ไฟว์ ซากะ striploin ครับ
อ่า
เป็นเนื้อส่วนสันนอกของวัวครับ
โดบหน้าดูเลยนี่ก็โดบหน้าดูเลย
ไม่ได้
ที่สำคัญวันนี้ใครที่ชมรายการเราอยู่ในช่วงนี้นะครับพอมาถึงบอกว่าชมรายการกินเที่ยว
ครับ
อะราว เดอะ เวิลด์ มานะครับเขาจัดส่วนลดให้คุณนะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์
ว้าว
ทั้งบิลเลยนะครับ
ว้าว
และรับฟรีม็อกเทลนะครับเลือกรสได้อีกระยะเวลาโปรโมชั่นนี้นะครับหนึ่งเดือนหลังจากออกอากาศในวันนี้นะครับ
ครับผม
อร่อยขนาดนี้ครับพ่อลูกเล่งหงขอมอบป้ายการันตีความอร่อยร้านนี้ต้องชิมไม่งั้นเฮียซ้งตีตายให้กับทางร้านเลยครับผม
ตีตาย ให้กับทางร้าน Shabu and Co เลยครับใครนะครับที่ชมอยู่นะครับแล้วคุณเนี่ยบอกว่าร้านของคุณเองอร่อยหรือว่ามีร้านเด็ดครับติดต่อเข้ามาได้เลยครับถ้าอร่อยจริงเราพ่อลูกเล่งหงจะเดินทางไปรีวิวให้เลยครับผม
ทริปกินเที่ยว อะราว เดอะ เวิลด์ ครับเรายังคงเที่ยวกันอยู่เป็นประจำทุกเดือนนะครับเที่ยวเจาะลึกกินอร่อยนอนสบายสบายสไตล์พ่อลูกเล่งหงครับจัดมาแล้ว สิบเจ็ด ปีนะครับพาแฟนคลับของเราไปท่องเที่ยวที่ต่างประเทศกันครับ
ครับ
ใครสนใจนะครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้หรือ add ไลน์ของเราไว้นะครับหรือจะโทรไปที่บริษัททัวร์ศูนย์
ครับ
เก้า สอง ห้า ห้า เก้า สี่ หก เก้า เก้า พูดคุยกับคุณเอได้เลยนะครับผม
Princess Wellness Center สาขาทาวน์อินทาวน์ครับผู้ให้บริการด้านความงามกว่า สามสิบ ปีครับกับโปรแกรมฟื้นฟูร่างกาย oxygen therapy นั่นเองสำหรับผู้โชคดี สิบ ท่านแรกครับทดลองไปใช้ได้แบบฟรีๆเลยจองคอร์สหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอดครับ at around the world หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอตอนนี้เลยก็ได้นะครับใช้ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองห้าหกแปด นี้นะครับ
และก็ต้องขอขอบคุณขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับมีทั้งแบบสูตร original และขิงผง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีน้ำตาลครับสามารถหาซื้อได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทยนะครับหรือหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อ เซเว่น อีเลฟเว่น ก็มีขายแล้วนะครับ
ครับ
สั่งซื้อทางออนไลน์ Shopee Lazada search ไปที่ Herbal House underscore official ครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอด at Herbal House และอีกหนึ่งช่องทางครับ TikTok ก็สั่งซื้อได้นะครับ
พบกันใหม่สัปดาห์หน้า
กับช่วงเฮียซ้งตีตาย
เมนูหลากหลายอาหารคุณภาพดีทางรายการเนี่ยก็ต้องขอมอบชาตามือให้กับทางร้านไปเลยนะฮะและถ้าเห็นป้ายเฮียซ้งตีตายแปะอยู่ที่ไหนอย่าลืมเข้าไปลิ้มลองความอร่อยกันให้ได้ไม่งั้นเฮียซ้งตีตายนะครับ ช่วงอร่อยยกนิ้วกับชาตามือ อร่อยยกนิ้วกับชาตามือครับวันนี้อยู่กับผมนิกเล่งหงครับแล้ววันนี้นิกก็พาทุกท่านมาอีกกับหนึ่งร้านของร้านชาตามือนั่นเองวันนี้ที่พามานั่นก็คือสาขาสยามพรีเมียมเอาท์เลทนั่นเองครับสถานที่บอกได้เลยว่าพรีเมียมมากใครที่มาเอาท์เลทที่นี่อย่าลืมแวะมากับร้านชาตามือสาขานี้นะครับสาขานี้เปิดทุกวันนะฮะตั้งแต่ สิบโมงถึงสามทุ่มเลยนะครับผมถ้าใครมาที่นี่มาช้อปปิ้งแล้วก็อย่าลืมแวะซื้อชาตามือทานด้วยนะครับชาตามือวันนี้ฮะเขาเนี่ยมีเมนู seasonal สองเมนูด้วยกันครับนั่นก็คือชามะลิอัญชันนั่นเองครับผมนี่ฮะเมนูแรกของเราชามะลิอัญชันยูสุน้ำผึ้งมะนาวนั่นเองนะครับเป็นเครื่องดื่มที่ผสมผสานระหว่างความหอมหวานของชามะลิอัญชันครับกับความเปรี้ยวหวานลงตัวจากส้มยูสุนั่นเองและก็ยังมีน้ำผึ้งมะนาวอีกด้วยนะครับมีสีสันของดอกอัญชันอีกด้วยครับแถมยังมีท็อปปิ้งมุกบุกให้ได้เคี้ยวแบบเพลินๆอีกด้วยนี่ท่านผู้ชมมาลองทานกันดีกว่านี่ฮะ อืม มีความหอมนะจากตัวชามะลิอัญชันจริงๆเป็นความเปรี้ยวหวานจริงๆนะเรียกได้ว่าถ้าทานทั้งวันเนี่ยเพิ่มความสดชื่นทั้งวันเลยท่านผู้ชมถ้าใครชอบทานอะไรหอมหอมหวานหวานเปรี้ยวๆแนะนำเมนูนี้เลยครับชามะลิอัญชันยูสุน้ำผึ้งมะนาวนั่นเองครับเมนูต่อไปเลยครับด้านนี้เลยฮะนี่คือชามะลิอัญชันน้ำช่อดอกมะพร้าวนั่นเองครับนี่เลยในนี้ครับก็จะมีชามะลิอัญชันครับที่มีรสชาติความหวานจากน้ำช่อดอกมะพร้าวนะครับดื่มแล้วเนี่ยมีกลิ่นหอมครับแถมยังเพิ่มความสดชื่นได้อีกด้วยนะท่านผู้ชมนะแล้วก็ยังมีวิปครีมอีกด้วยนะท่านผู้ชมนี่ครับเป็นวิปชีสนะฮะใส่เข้ามาเพิ่มความกลมกล่อมบวกกับท็อปปิ้งเนื้อลูกตาลครับบอกได้เลยนะฮะว่าแก้วนี้อร่อยลงตัวสุดๆเลย อืม โอ้โห ชอบอันนี้มากเลยอ่ะเพราะอันนี้เนี่ยจะมีความหอมทวีคูณกว่าอันนี้ครับเพราะว่าเป็นน้ำช่อดอกมะพร้าวนั่นเองนะแล้วก็เป็นความหวานแบบลงตัวนะถ้าใครเคยทานน้ำช่อดอกมะพร้าวแล้วเนี่ยจะรู้เลยว่ามันเป็นความหวานที่เป็นหวานไม่แหลมเป็นหวานลงตัวหวานกำลังดีแล้วก็มีความหอมอีกด้วยเมนูนี้เขามีวิปชีสด้วยแล้วสุดท้ายขาดไม่ได้คือเนื้อลูกตาลนั่นเองให้มา texture ได้เคี้ยวกรึบๆถูกใจสุดๆเลยละครับแล้วนอกจากน้ำอร่อยๆแบบนี้แล้วนะครับนี่ก็ยังมีของดีมาฝากทุกสัปดาห์เลยนะครับนี่เลยฮะนี่ผลิตภัณฑ์ดีๆจากชาตามือครับและนี่คือชามะลิจัสมินทีตาชาตามือนั่นเองครับ มันหอมหวานจริงๆนะท่านผู้ชม ไม่รู้จะบอกยังไง อย่าลืมไปซื้อกินให้ได้นะครับ และนี่ครับคือชามะลิจัสมินทีตาชาตามือนั่นเองครับ เป็นชาเขียวพันธุ์ดีนะท่านผู้ชมที่นำมาผสมกับดอกมะลิครับ เพิ่มรสชาติความอร่อย แล้วก็เพิ่มรสสัมผัสให้มีกลิ่นหอมผ่อนคลายนั่นเองครับ วัตถุดิบจากธรรมชาติแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถชงดื่ม เพิ่มความสดชื่นได้ทั้งวัน จะชงแบบเย็นก็ได้จะชงแบบร้อนก็ดีครับผม ผลิตภัณฑ์ชามะลิจัสมินทีมีจำหน่าย ชนิดซองเยื่อแบบถุง สิบสอง ซองครับ และชนิดกระป๋องซองเยื่อ สี่สิบ ซองก็มีนะครับ สามารถหาซื้อได้ที่หน้าร้านชาตามือกว่า สองร้อย สาขาทั่วประเทศไทย หรือสั่งออนไลน์ก็สะดวกเช่นกันครับ ที่ Shopee Lazada search ว่าชาตามือ underscore official shop ครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอดครับ แอดชาตามือเพียงเท่านี้คุณก็สามารถเพลิดเพลินไปกับชามะลิจัสมินทีของชาตามือได้แล้วล่ะครับ และอีกหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีครับ ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับ มีแบบสูตร original แล้วก็สูตรขิงผง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีน้ำตาลนะครับ สามารถหาซื้อดื่มได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทย แผนกชากาแฟครับ ที่ร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นบ้านสมุนไพรเราก็มีขายแล้วนะครับ Shopee Lazada ครับ search ว่า Herbal House underscore official ครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ครับ ที่ ไลน์ แอดครับ at Herbal House ครับ และอีกหนึ่งช่องทาง TikTok search ว่า Herbal House นะครับ แล้วสัปดาห์หน้าครับกลับมาติดตามกันต่อว่าผมนิกเล่งหงจะพาไปอร่อยยกนิ้วกับชาตามือที่ไหนกันต่อ เจอกันสัปดาห์หน้านะครับ
และเหมือนเช่นเคยครับ มากับทริปกินเที่ยว อะราว เดอะ เวิลด์ ครับ ก็ต้องกินอร่อยนอนสบายสบาย และที่สำคัญต้องมาเที่ยวแบบปลอดภัยหายห่วงเฮียซ้งไว้ใจให้ทาง โฟร์ Insurance Broker ดูแลประกันการเดินทาง เมื่อพูดถึงการเลือกประกันภัย หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องยุ่งยาก แต่บอกเลยครับว่า โฟร์ Insurance Broker ช่วยทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้น บริการครบวงจรที่ตอบโจทย์ไม่ว่าจะเป็นประกันรถยนต์ ประกันอัคคีภัย ประกันขนส่งสินค้า ประกันอุบัติเหตุ มีเจ้าหน้าที่ที่เชี่ยวชาญคอยให้คำปรึกษาและบริการ รวดเร็วในการบริการถูกต้อง ข้อมูลครบถ้วนเป็นธรรม โปร่งใส ดูแลอย่างเท่าเทียม ตรวจสอบได้ มั่นใจได้ทุกบริการ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ โฟร์ Insurance Broker ได้รับรางวัลระดับประเทศ รางวัลนายหน้าประกันวินาศภัยนิติบุคคลดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยรางวัลดังกล่าว สะท้อนถึงความสำเร็จที่ โฟร์ Insurance Broker มุ่งมั่นดำเนินธุรกิจแบบมีความรับผิดชอบต่อสังคม ปฏิบัติตามกฎหมาย มีประสิทธิภาพในการบริหารที่ดี และมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลากว่า ยี่สิบ ปี สรุปง่ายๆ ถ้าคุณกำลังมองหาประกันภัยที่ไว้ใจได้ และไม่ยุ่งยาก โฟร์ Insurance Broker คือตอบโจทย์ที่สุดครับ กินเที่ยว อะราว เดอะ เวิลด์ สัปดาห์นี้ครับเรายังอยู่กันที่เมืองลี่โปเหมือนเดิมนะครับสัปดาห์ที่แล้วครับเราได้ไปเที่ยวชมความงดงามของอุทยานต้าซีโคงสัปดาห์นี้เฮียจะพาไปเที่ยวเยี่ยมชมหมู่บ้านแมวซีเจียงไปดูวัฒนธรรมที่ยังคงสืบทอดกันมายาวนาน และมีความสวยงามของหมู่บ้านอันเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะครับต้องบอกว่าใครที่ไม่เคยมาเที่ยวที่นี่ถ้าได้มาสักครั้งจะต้องมีความสุขและติดใจมากๆอย่างเฮียนี่แหละครับ ตอนนี้ครับผมมาอยู่ที่นี่ครับหมู่บ้านแมวนะฮะ เดินทางกันมาออกมาจากทางกุ้ยโจวเนี่ยนะครับประมาณสัก สองชั่วโมงกว่าสามชั่วโมงครับตอนนี้เราจะมาดูหนึ่งเมืองที่เขาบอกว่ามีประวัติศาสตร์ ยาวนานกว่าหลายหลายร้อยปีนะครับเป็นชุมชนที่เรียกว่าเป็นเชื้อ เป็นเชื้อสายแมวนะฮะ แต่บอกเลยว่าโอ้โหทั้งเมืองเนี่ย มันกลายเป็นเมืองท่องเที่ยวที่คนจีนนะครับ มาเที่ยวกันด้านหลังผมนี่นะฮะคุณดูนะฮะ นักท่องเที่ยวนะครับกับรถนี่นะครับ วันหนึ่งมานี่นะครับหลายพันคันนะครับ มีนักท่องเที่ยววันหนึ่งนับแสนคนนะครับวันนี้เราจะเที่ยวกันให้ทั่วที่นี่เลยครับหมู่บ้านแมวครับผม หมู่บ้านแมวซีเจียงตั้งอยู่ในเมืองไขหลี่มณฑลกุ้ยโจวเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่ที่สุดของชนเผ่าแมวและมีชื่อเสียงในฐานะชื่อว่าหมู่บ้านพันหลังคาเรือนเนื่องจากมีบ้านเรือนกระจายอยู่มากกว่า หนึ่งพัน หลังหมู่บ้านตั้งอยู่ในหุบเขาลึกล้อมรอบด้วยภูเขาและธรรมชาติที่งดงามจริงๆและยังคงรักษาประเพณีวัฒนธรรมและวิถีชีวิตดั้งเดิมเอาไว้ให้พวกเราได้ไปเที่ยวชมกันครับระหว่างที่ผมเดินชมหมู่บ้านแมวอยู่ก็ได้มาเห็นอีกหนึ่งวัฒนธรรมของหมู่บ้านแห่งนี้น่าสนใจมากไปดูกันครับผมกำลังพา ทุกท่านนะครับมาดูหนึ่ง พิธีนะครับ สำหรับนักท่องเที่ยวครับ ให้นักท่องเที่ยวได้ดื่มกันนะครับ จากข้างหลังนะครับส่งผ่านต่อมาเรื่อยๆนะครับ ลงมาในถาดนี้นะครับในถ้วยที่อยู่ด้านล่างนะครับถ้าใครคอไม่แข็งจริงนะครับเฮียสงบอกเลยว่าอย่าไปยุ่งนะครับผม เป็นยังไงครับคนนี้ครับโอ้ <laughs> ต้องบอกว่าสัปดาห์นี้พวกเราได้มาเยี่ยมชมหมู่บ้านแมวได้มาเห็นวัฒนธรรมที่สืบทอดต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นโอ้มีความสุขมากๆครับทุกคนบอกเลยว่าเฮียสวยงามและมีความสุขมากๆอย่างนี้สิถึงจะเรียกว่าเที่ยวเจาะลึกกินอร่อยนอนสบายสบาย และนี่คือโอ้โหหมู่มวลมหาชนที่มาถ่ายรูปวิวเขาเรียกว่าวิวระดับชาตินะครับบอกเลยนะครับว่าที่นี่ถ้ามาต้องใช้ไม้หรืออะไรนี่นะครับวิวสวยมากนะครับท่านผู้ชมครับถ้ามาที่เมืองแห่งนี้นี่เมืองแห่งนี้นะที่หมู่บ้านแมวซีเจียงต้องมาเช็คอินที่นี่ให้ได้ครับผม และสัปดาห์หน้าครับผมจะพาไปเที่ยวอีกหนึ่งไฮไลท์ของทริปหนันหนิงกับน้ำตกหวงกัวสู้ครับจะเป็นยังไงจะสวยขนาดไหนติดตามชมให้ได้ในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับใครที่ชมทริปที่ผมเดินทางทุกทริปทุกสัปดาห์สนใจอยากจะร่วมเดินทางแบบนี้ไปกับพ่อลูกเล่งหงกับแฟนคลับของเราสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ได้เลยนะถ้าชอบนะครับดูโปรแกรมแล้วสามารถโทรไปจองทัวร์ที่บริษัททัวร์ได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ห้า เก้า สี่ หก เก้า เก้า ติดต่อคุณเอได้เลยนะครับหรือขอโปรแกรมของเราไปดูให้ชอบใจก่อนแล้วก็สามารถติดต่อพูดคุยกับทางทัวร์ได้เลยนะครับถ้าหากว่ามีโอกาสครับไปเที่ยวกับเราครับกินเที่ยว อะราว เดอะ เวิลด์ กับพ่อลูกเล่งหงให้ได้นะครับ
และอย่าลืมนะครับว่าเราเนี่ยมีนัดกันทุกสัปดาห์เวลา แปดโมงครึ่งรายการนี้ต้องรอชมไม่งั้นเฮียซ้ง ตีตาย